ดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับโซนะคะ เดี๋ยวโซอาจจะมาแบบ พาทุกคนไปแนะนำเว็บไซต์ดีๆนะ ที่ไว้สำหรับซื้อเกมได้ คือช่วงนี้อยู่บ้านแล้วโซก็เบื่อมากเลย โซก็เลยแบบว่า อยากจะลองมาแชร์นะคะ เว็บไซต์ที่คิดว่าปลอดภัยนะ นี่ ชื่อว่า cdkeys.com นะ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์กันเลย อย่างใครที่ไปชื่นชอบเกมก็คงจะรู้นะคะ ว่าแบบบางทีเราก็อยากเล่นเกมในคอมนะ Xbox บ้างเนาะใช่ไหม หรือ PlayStation 4 เนี่ย เว็บนี้ก็ดีมากเลยนะคะ มีให้เราเลือกได้นะ ว่าจะแบบเล่นเกมบนคอม เล่นบน Xbox นะ หรือว่าแบบ อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าดีนะ มีเกมหลายแนวเลยอะ ไหนไหนเดี๋ยวเราลองไปส่องดูส่วนลดกันนิดนึง อยู่ไหนนะ นี่ไง ป้ายเซลล์มาละ หืม ลด 90% เลยเหรอ โหเยอะอะ ไหนไหนแอบดูว่ามีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่แนวเกมก็จะเป็นแบบว่าแนวผจญภัยเนาะ ต่อสู้ มีพวกแบบ The Sims ด้วยอ่ะ Monster Hunter World Need for Speed FIFA นะ ใครชอบฟุตบอลมาเลยนี่ FIFA นี้ ถือว่า เป็นเว็บไซต์ที่ดีนะคะ มีเกมหลากหลายมากเลยอะว่าโดยส่วนตัวเมื่อกี้โซแบบเลื่อนกิ๊กๆไปแล้วใช่ป่ะ เนี่ยโซชอบอันนี้ค่ะ Star Wars Jedi บอกไว้ด้วยนะคะว่าใช้เป็นภาษาอะไรบ้างนะ อันนี้คือภาษาอังกฤษเท่านั้นเลย โอ้โหลดราคาตั้ง 53% น่ะ เยอะเนาะ ไหนเราลองมาดู รายละเอียดกันนิดนึงนะคะ description ก็จะเป็นพวกแบบ teaser ค่ะว่าเกมนี้เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะ อันนี้เดี๋ยวโซจะลองแบบ เปิดให้ทุกคนดูเมื่อกี้โซแอบดูไปบ้างละ ก็เอาเป็นว่าใครนะคะที่จะซื้อนะ หรือว่าใช้ในการประกอบการตัดสินใจซื้อเนี่ยก็ลองมาดู teaser กันก่อน ไหนมาดูข้อมูลนะคะ โอเคนะคะ เกมนี้ มีมาตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ ภาษาที่ใช้ก็คือภาษาอังกฤษ รีวิว โห 5 ดาวเลย แสดงว่ามันก็คงต้องดีมากใช่ไหมล่ะ Activation อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ วิธีการดาวน์โหลดนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจวิธีการดาวน์โหลดลองมาดูตรงนี้นะคะ เขาจะมีแบบพวกลิงก์บอกไว้เลยนะ บอกด้วยนะคะว่าแบบ รับแบบพวก โค้ดได้ที่ไหนนะคะ Product Code อะไรอย่างเงี้ย เราลองศึกษาดูนะคะ เดี๋ยววันนี้โซจะวาร์ปพาไปดู Facebook ของเขานิดนึงนะ ตัวนี้จะเป็น Facebook ของ cdkey.com นะคะ เผื่อไว้สำหรับใครที่แบบอยากลองติดตามดูนะ มีเห็นไหม The Sim ก็มีนะ The Sim นะมาเลย มีเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีคนกดถูกใจตั้ง 800,000 กว่าคนแน่ มีติ๊กถูกสีฟ้านะคะทุกคนสังเกตไว้ก็คือจะเป็นเพจของเขาเองนะคะ คราวนี้พาวาร์ปมาที่ช่อง YouTube นะคะ อันเนี้ยก็ไว้สำหรับดูเป็นตัวอย่างได้อะเผื่อใครแบบอยากเล่นเกมอื่นบ้างแล้วยังไม่รู้ว่าอยากเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาดูว่า เขามีแบบรีวิวอะไรแบบไหนบ้างเนาะ เขามีแบบแนะนำ10อันดับเกมด้วยนะคะ ที่แบบว่า เป็นท็อปของปีนี้เนาะ คราวนี้พาทุกคนมาส่อง Instagram นิดนึงนะคะ ก็ไว้อัปเดตนะไว้ดูได้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเว็บที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือนะคะ แล้วโซก็เคยซื้อมาแล้วเขาจัดส่งเร็วมากเลย สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถกดโค้ดด้านล่างได้เลย